สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแตนจะกลับมาพบกับเพื่อนๆในการพูดถึงกระเป๋า Chanel ที่น่าลงทุนนะคะ ก็แตนเนี่ยมีข้อความมาจากเพื่อนๆน้องๆแบบค่อนข้างเยอะนะคะ แทบจะทุกวันเลยนะคะ ถามว่าถ้าเกิดว่าจะลงทุนซื้อกระเป๋า Chanel เนี่ยควรจะลงทุนซื้อตัวไหนที่ไม่ให้ขาดทุนนะคะ หรือว่าขาดทุนน้อยที่สุดหรือว่าได้กำไรอะไรประมาณนี้นะคะ แตนก็นะมีประสบการณ์ค่อนข้างออพอสมควรนะคะ ไม่ได้เยอะมากไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไร แต่ว่าจากประสบการณ์ที่สะสมแบรนด์เนมมาประมาณ สิบ กว่าปีนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ข้อมูลกับเพื่อนๆเนาะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งผ่านเข้ามาชมวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรก ก็แตนเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องของกระเป๋าแบรนด์นะคะ การรีวิว การเปรียบเทียบ การเห่อแกะกล่องการสไตล์เสื้อผ้าบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอะไรแบบนี้เนี่ยก็สามารถกดติดตามแตนได้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องแทนนี่แทนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทักทายกับแตนทุกวันก็สามารถไปทักทายกันได้ใน ไอ จี นะคะ หรือ Instagram ก็ แทนนี่แทนสไตล์นะคะ เดี๋ยวแตนก็จะลงไว้ที่หน้าจอด้วยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กระเป๋า Chanel ที่แตนคิดว่าเหมาะแก่การลงทุนในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมีตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ Chanel ตัวแรกที่แตนคิดว่าเป็นใบที่น่าลงทุนแล้วก็น่าสะสมนะคะ ซื้อไว้ไม่เสียหลายแน่นอนก็คือเป็น Classic Flap นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์สิบนิ้ว แล้วก็ตัวนี้เนี่ยแตนได้มาน่าจะประมาณสี่ปีเศษแล้วนะคะ ถือว่าเป็นตัวที่สวยมาก เดี๋ยวแตนให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ รูปร่างของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ combo ที่แตนแนะนำเนาะก็เป็นตัวหนังคาเวียร์แล้วก็โลหะไหนก็ได้นะคะ แต่ถ้าได้โลหะทองก็จะดีมากๆนะคะ ราคาขายต่อหรือว่ามูลค่าในอนาคตเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดีมากนะคะ ใช้ง่ายมีความคงทนดูไม่เก่าเลยนะ บางคนเนี่ยแตนเข้าไปดูรีวิว บางคนเนี่ยมีมาแบบว่า สิบ กว่าปีนะคะ ยี่สิบ ปีหรือว่า หกเจ็ด ปีนะคะ กระเป๋าเนี่ยก็ยังดูเหมือนใหม่นะคะ เนื่องจากเป็นตัวหนังคาเวียร์นะคะ ก็มีความคงทนแล้วก็ใช้ดีนะคะ ด้านข้างก็มีลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะซื้อ Chanel นะคะ แต่แนะนำตัวนี้เป็นใบแรกเนาะ ถึงแม้ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยจะมีปันใจให้กับตัวอื่นบ้าง แต่ว่าถือว่าตัวนี้คือมันมันพลาดไม่ได้อะถ้าใครจะจะลงทุนซื้อ Chanel เนาะ อย่างตัวนี้เนี่ยแตนได้มาเมื่อประมาณ สี่ ปีเศษๆเนาะ แล้วก็ซื้อมาเนี่ยในราคา สี่พันเก้าร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐบวกภาษี แต่ว่าราคาของเขาตอนนี้นะคะ ราคา retail เนี่ยอยู่ที่ หกพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐบวกภาษีนะคะ ซึ่งก็ถือว่าแบบขึ้นมาแบบไกลมาก แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะ ชะลอเลยนะคะ ก็เหมือนกับได้ยินมาว่า Chanel เนี่ยจะมีการปรับราคาอีกในช่วงปลายปีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนาะแต่แนะนำให้รีบเลยสำหรับ Classic Flap นะคะที่เป็นตัว สิบ นิ้วนะคะ ใช้ดีนะคะ แล้วก็มูลค่าขายต่อดีมากสำหรับตัวต่อมานะคะที่แตนอยากจะมาแนะนำกับเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้ก็นะคุ้นเคยกันดี ตัวนี้เนี่ยจะเป็น mini rectangular นะคะ หรือว่าตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ แปด นิ้วนั่นเองนะคะ เป็นตัวที่ ใช้ดีมาก ก็กระเป๋า Chanel ที่แตนจะแนะนำในวันนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยแตนจะแนะนำตัวหนังคาเวียร์แล้วก็ เป็นสีดำนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแนวเดียวกันกับแตนเนาะ เพราะว่าคือมันอยู่ได้นานมัน timeless มันคลาสสิกนะคะ แล้วก็มูลค่าขายต่อมันดีเนาะ แล้วก็แตนก็เลยอยากจะแนะนำเป็น combo ที่เป็นลักษณะนี้ อาจจะเป็นโลหะทองก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโลหะเงิน อย่างตัวนี้ของแตนเนี่ยมันจะเป็นโลหะเงิน แล้วก็สวยงามมาก แตนเนี่ยเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าตัวเองเนี่ยชอบหนังคาเวียร์ในซีซั่นนี้นะคะ ที่แตนซื้อเมื่อ สาม ปีครึ่งนะคะ เกือบเกือบสี่ปีตัวนี้ก็มันเป็นหนังคาเวียร์ที่ค่อนข้างฟูนะคะ มีความเต่งตึงสวยงามมาก เป็นหนังคาเวียร์ที่สวยที่สุดในบรรดาหนังคาเวียร์ที่แตนมีอยู่ในคอลเลกชันของตัวเองในตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวที่แนะนำมูลค่าขายต่อไม่ต้องพูดถึงเนาะ ตัวนี้เนี่ยแตนได้มา สี่ปีเนาะ เกือบเกือบสี่ปีเนี่ยได้มาในราคา สามพันหนึ่งร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐบวกภาษี แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐบวกภาษี แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆได้เข้าไปดูในเว็บไซต์มือสองสำหรับสภาพที่ยอดเยี่ยมนะคะ excellent อะไรประมาณนี้เนาะ ขายแพงมากนะคะ อยู่ที่ประมาณ น่าจะ สี่พัน up นะคะ สี่พันหกร้อย สี่พันเจ็ดร้อย แตนเคยเห็นนะคะ แบบแพงมากๆเลย แล้วก็เพราะฉะนั้นถ้ามีไว้เนี่ยก็คืออุ่นใจอยู่แล้วนะคะ อนาคตใช้ไปใช้มาไม่ถูกใจยังไงขายเนี่ยก็คือนะได้กำไรด้วยซ้ำนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าได้เงินคืนเนาะได้กำไรนะคะสำหรับตัวนี้มี message เข้ามาถามเยอะเหมือนกันเนาะสำหรับน้องตัวนี้นะคะมินิว่าแตนจะปล่อยไหมก็คือไม่ปล่อยนะคะ เพราะว่าหาไม่ได้แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันเลยว่า Chanel เนี่ยไม่ผลิตตัวที่เป็นไซส์มินินะคะเป็นหนังคาเวียร์เนี่ยไม่ผลิตแล้ว แต่เราก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะนำกลับมาอีกอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวที่สามที่แตนอยากจะแนะนำว่าเป็นชิ้นที่น่าลงทุนนะคะสำหรับกระเป๋า Chanel ก็คือตัว Classic Flap นี่แหละ แต่ว่าเป็นตัว เก้า นิ้วก็คือไซส์ small ตัวนั้นเนี่ยก็น่าใช้เหมือนกันเนาะโดยส่วนตัวเนี่ยแตนก็เคยเล็งมานานแล้ว แล้วก็แตนเนี่ยมีคนใกล้ชิดนะคะที่มีไซส์ เก้า นิ้วใช้ แล้วก็ขนาดของเขาเนี่ยคือมันไม่ได้เกินกันมากเนาะก็แค่หนึ่งนิ้วเนาะตัวนั้นจะเก้านิ้ว แล้วก็ความจุเนี่ยคือพอกันเลยนะคะ แต่ว่าข้อดีของตัวนั้นเนี่ยคือ สายสะพายของเขาค่อนข้างยาว เวลาถือ cross เนี่ยจะสวยกว่าตัวนี้เนาะตัวนี้เวลาถือ cross เนี่ยจะสายสะพายจะสั้นไป แต่ว่าสะพายไหล่สวยอยู่นะคะ แต่ว่าสำหรับตัว เก้า นิ้วเนี่ยสะพาย cross แล้วสวยมาก แล้วมันมันเล็กกว่านิดนึงอ่ะอย่างที่เพื่อนๆรู้กันเนาะในช่วงนี้กระเป๋าที่เป็นกระเป๋า ไซส์เล็กเนี่ยมันจะค่อนข้าง in trend นะคะ โดยส่วนตัวแตนก็มองแต่ว่าก็ราคาของเขาเนี่ยหนักมากจริงๆเนาะแล้วก็กระเป๋ามันก็ค่อนข้างเล็กอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้ตัดสินใจ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวที่อยากจะซื้ออีกเช่นกันเนาะไหนๆก็มีแล้วก็คือมีให้ครบกันแล้วกันอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็จะได้มาดูกันอีกทีสำหรับ เก้า นิ้วนะคะ แต่เนี่ยแนะนำเลยนะ เก้า นิ้วเนี่ยคือราคาขายต่อก็ดีบางคนที่มีความสูงเยอะๆเนี่ยก็คือนะแต่ว่า เก้า นิ้วเนี่ยเหมาะกว่านะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ถือของเยอะอะไรมากมายเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นคนที่แบบว่าตัวใหญ่ตัวสูง แล้วก็ถือของเยอะชอบจุอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเวลาออกไปข้างนอกนะคะแตนก็แนะนำให้ไปจัมโบ้เลยเนาะแต่ว่าจัมโบ้เนี่ยราคาขายต่อจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากกระเป๋าใบใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะเอาไปนิดนึงเนาะใบเล็กมันจะมาแรงในช่วงนี้เนาะก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่แตนอยากจะมาพูดถึงและแชร์กับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ว่าเป็นตัวที่น่าลงทุนแน่นอนนะคะ ก็คือเป็นตัว Chanel สิบเก้า ตัวนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่แตนเพิ่งได้มาน่าจะ สี่ห้าเดือนนะคะ แต่ว่าถือว่าหยิบจับเขามาใช้บ่อยมากนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้ นะคะ ค่อนข้างให้ลุคที่คลาสสิกนะคะ ก็ แตนเนี่ยเคยพูดในหลาย ๆ วิดีโอแล้วว่าสำหรับใครบางคนเนี่ยมันก็อาจจะเป็นกระเป๋าที่คือแบบดู trendy จนเกินไปดูเยอะแยะอะไรมากมายนะคะ แต่แตนเนี่ยขอ confirm เลยนะคะ พอได้ใช้พอได้มีน้องเข้ามาเนี่ยคือเออมันใช้ดีมันหยิบจับมาใช้ง่าย แต่ว่ามันอยู่ตรงกลางระหว่าง classic flap กับ boy นะคะ ก็คือไม่ดูแบบว่าร็อกดูแบบ edgy มากจนเกินไป ไม่ดูลำลองมากจนเกินไป แต่ว่าก็ไม่ได้ดูแบบเป็นทางการมากจนเกินไป ตัวนี้เนี่ยคือใช้ดีแล้วก็ราคาที่เขาสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันหกร้อย นะคะ บวกภาษี แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นมาแล้วอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย แล้วก็ในช่วงปลายปีนี้ถ้า Chanel มีการปรับเนี่ยแตนคิดว่าเขาก็ต้องขึ้นอีกแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ popular เนาะถ้าเป็นสีที่แตนแนะนำจริงๆนะคะ ก็คือเป็นสีดำนะคะ อันดับหนึ่งแล้วก็เป็นสีที่แตนอยากจะแนะนำกับเพื่อนๆจริง ๆ ว่า ใช้ได้นานนะคะ ขายต่อเนี่ยจะคงมูลค่าได้ดีก็ต้องเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสีดำเนี่ยแนะนำเป็นตัวแรกแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยแนะนำเป็นสีเบจเข้มก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นสี neutral เนาะสีกลางๆ เข้าได้กับเสื้อผ้าหลายแบบ แล้วก็อาจจะโดนใจใครหลาย ๆ คนนะคะ เผื่อในอนาคตเราใช้ไปแล้วก็ไม่ชอบไม่ถูกใจอยากขายต่ออย่างเงี้ยก็จะหาผู้ซื้อได้ง่ายกว่านะคะสำหรับสีเบจที่ค่อนข้างเข้มนะคะ แต่ถ้าเบจอ่อนๆเนี่ยมันก็อาจจะคือคนก็อาจจะกลัวแบบว่าการดูดสีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยซื้ออย่างสีขาวอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นตัวที่สวยนะคะ ถือว่าเป็นตัวที่แบบมัน clean cut อ่ะมันสวยดู sleek นะคะ แต่ว่า คือมันก็เวลาขายต่อหรือว่าเวลาใช้ไปเนี่ยก็อาจจะกังวลนิดนึงเวลาขายต่อก็อาจจะกลุ่มผู้ซื้อเนี่ยอาจจะน้อยนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าให้เป็นตัวที่แตนแนะนำจริงๆเนี่ยแตนก็แนะนำเป็นสีดำนะคะแล้วก็แนะนำไซส์ small ดีกว่าสำหรับคนที่ไม่ถือของเยอะนะคะ ก็นะมูลค่าขายต่อดีแน่นอนแล้วก็แตนคิดว่าเขาน่าจะอยู่ได้นานนะคะโดยความคิดเห็นส่วนตัวของแตนเพราะว่ามันมีความแปลกมีความแตกต่างนะคะจาก คลาสสิกชาแนลที่เขามีที่เป็น diamond shape นะคะ quilting ที่เป็นเล็กๆเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือมันก็เพิ่มความแตกต่างมีความใหญ่แต่ว่ามันก็ดูมันดูคลาสสิกพอสมควรนะคะแต่ว่าน่าจะอยู่ได้อีกหลายปีนะคะแต่เดี๋ยวก็มาวัดใจกันเนาะแต่ว่าถ้าเทียบว่าใช้งานแล้วมีความสุขไหมใช้งานแล้วมีความสุขมากจริงๆนะคะแล้วก็คิดว่ามูลค่าขายต่อเนี่ยต้องดีแน่ๆนะคะสำหรับตัว Chanel สิบเก้า ตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกสองตัวต่อมาที่แตนอยากจะมาแนะนำกับเพื่อนๆนะคะก็คือเป็นตัว Coco Top Handle นะคะอยู่ด้านหน้าเลยเนาะนะคะนั่งยิ้มนะคะรอคิวอยู่นะคะก็เป็นตัวที่แตนเนี่ยคือนะพูดถึงแบบตลอดพูดถึงแบบบ่อยมากนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูความสวยงามของเขาก่อนนะคะคือหนังคาเวียร์สวยงามเต่งตึงสวยมากจริงๆนะคะสำหรับตัว Coco นะคะไซส์มินิก็ Coco เนี่ยแตนเนี่ยมีสองไซส์เนาะไซส์ small กับไซส์มินิแต่ว่าถ้า Coco ที่แตนจะมาแนะนำว่ามันเป็นตัวที่ จะอยู่ได้นานแล้วก็ popular ได้นานแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็มูลค่าขายต่อดีเนี่ยแต่แนะนำตัวที่เป็นไซส์มินินะคะอย่างที่บอกเทรนด์กระเป๋ามินิเนี่ยค่อนข้างมาแรงแล้วก็คิดว่าคงจะอยู่ต่อไปเพราะฉะนั้นไซส์มินิเนี่ยจะเป็นอะไรที่ซื้อมาแล้วแบบคุ้มค่าแต่เห็นในตลาดมือสองเนี่ยขายแพงกว่า retail เนี่ยค่อนข้างสูงมากๆแล้วก็ตัวนี้แตนก็ได้รับอีเมลมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะมีเพื่อนๆถามไถ่อยากจะส่งต่อไหมอยากจะขายต่อไหมก็นะแตนเนี่ยไม่มี plan จะขายเพราะว่าก็คือมีตัวเดียวก็คือ happy มีความสุขแล้วถ้าขายไปก็ต้องไปซื้อตัวใหม่อีกอยู่ดีอะไรเงี้ยก็ไม่รู้จะขายไปทำไมเนาะก็เพื่อนๆยังพอหาได้อยู่นะคะไม่ได้หายากขนาดขนาดนั้นนะคะก็ติดต่อ เอส เอ นะคะคุยกับเขาบ่อยๆลงชื่อใน waiting list อะไรอย่างนี้นะคะก็ยังพอหาได้อยู่นะคะแล้วก็ combo ที่แตนแนะนำก็แน่นอนต้องเป็นสีดำหนังคาเวียร์อยู่แล้วนะคะจะเป็นลายนี้นะคะ Diamond Quilting หรือว่าเป็นเชอร์รอนก็ได้ยังถือว่ายังถือว่าคือมูลค่าขายต่อดีแล้วก็มันก็จะมีความคงทนเวลาใช้งานเราก็ใช้แบบคือไม่ต้องมานั่งกังวลอะไรมากมายบางทีเราซื้อกระเป๋ามาเนี่ยเราก็อยากจะใช้งานจริงๆอ่ะถ้าเกิดใช้ไปกังวลไปอย่างเงี้ยมันก็เหมือน มันเหมือน take down ความสุขของเราไปอะไรประมาณนี้นะคะก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่เนาะก็ตัวนี้ก็ใช้ดีจุของได้พอสมควรนะคะโดยส่วนใหญ่ที่แตนพูดแนะนำเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างจะเล็กเนาะก็อาจจะ target ไปสำหรับกลุ่มเพื่อนๆที่ไม่ได้พกของเยอะเหมือนอย่างกับแตนอะไรประมาณนี้นะคะตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าลงทุนเนาะไม่ว่าจะเป็นโลหะทองแบบเป็นทอง antique gold เก่าๆหรือว่า ทองเงาก็ได้นะคะเป็น champagne gold เนาะหรือว่า silver hardware นะคะเป็นโลหะเงินก็นะ สะสมได้นะคะสำหรับตัว มินิโคโค่นะคะใช้ดีราคาขายต่อดีมีความคงทน แล้วก็เป็นตัวที่แตนเนี่ยคิดว่าอยู่ได้แบบยาวๆเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตวางน้องไว้ตรงนี้นะคะ แบบสวยๆนะคะ โชว์หุ่นนะคะ ตัวต่อมานะคะที่แตนจะมาแนะนำกับเพื่อนๆตัวสุดท้ายนะคะ ที่แตนคิดว่าถือเป็นกระเป๋าที่น่าลงทุนแล้วก็นะในปีนี้ สองพันยี่สิบ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ก็คือเป็นบอยรุ่น O Medium หรือว่า สิบ นิ้วเท่านั้นนะคะ เน้นนะคะว่าเป็น สิบ นิ้วเท่านั้น หรือว่า O Medium นะคะ เพราะว่าแตนเนี่ยมี สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ค่อนข้างใหญ่ไปสำหรับรูปร่างของตัวเอง แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีความสูงเยอะๆตัวใหญ่ๆ สิบเอ็ด นิ้วก็ใช้ดีนะคะ แต่ว่าตัวที่น่าลงทุนเนี่ยแตนเน้นว่าต้องเป็น O Medium สิบ นิ้ว แล้วก็เป็นหนังคาเวียร์เท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันจะมีความคงทนนะคะ ใช้ได้นานไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะคะ ทนน้ำทนฝนนะคะ ก็ตัวที่แตนมีตัวนี้เนี่ยจะเป็นเชฟรอนนะคะ เป็นเชฟรอนแล้วก็เป็นโลหะทองที่เป็นทองเงาๆนะคะ ก็ใช้ดีมากแล้วก็จุของได้พอสมควรนะคะ จริงๆอ่ะแตนก็มองไซส์เล็กกว่านี้เหมือนกันเนาะตัวไซส์เล็กอ่ะแต่ว่าคือจุอะไรแทบไม่ได้เลยนะคะ แตนเคยไปลองแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเออถ้าจะถือกระเป๋าทั้งทีเนี่ยขอแบบจุแบบโทรศัพท์มือถือได้ลิปสติกแล้วก็มี card holder ได้ไหมอะไรประมาณนี้เนาะราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้คงมูลค่าได้ดีเหมือนกับตัวคลาสสิกหรือว่าตัวมินินะคะ แต่ว่าก็ยังถือว่าบอยที่เป็นตัว สิบ นิ้วที่เป็นหนังคาเวียร์ไม่ว่าจะโลหะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ยังสามารถที่จะขายต่อได้ในตลาดค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่า ถ้าไปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะได้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของราคาที่เราซื้อมาก็ยังถือว่าโอเคอยู่เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในเรื่องของมูลค่าขายต่อที่แตนพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็คือจะต้อง ขึ้นอยู่กับสภาพของกระเป๋าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานเนี่ยเราก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ ดูแลนะคะรักษาอย่างดี พอถึงวันที่เราอยากจะขายต่อนะคะ อาจจะไม่ตอบโจทย์ในไลฟ์สไตล์อยากขายต่ออะไรเงี้ยก็คือมันจะได้ขายได้ราคาดีเนาะไม่ใช่ว่าเออสภาพแบบเยินแล้วเราคิดว่าเออจะได้ราคา แปดสิบ นะคะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็คงไม่ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสภาพของกระเป๋าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบอยก็แตนก็คิดว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยังน่าลงทุนอยู่นะคะ อาจจะอย่างที่บอกอาจจะไม่ได้คงมูลค่าได้ดีเหมือนกับคลาสสิกหรือมินินะคะ แต่ว่าก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่พอรับได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็นะบอยสิบนิ้วนะคะ ตัวที่เป็นหนังคาเวียร์นะคะ โลหะอะไรก็ได้ แต่ว่ายังเหมาะที่จะน่าลงทุนในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะคะ เพราะฉะนั้นก็นะเป็นหกชิ้นทั้งหมดนะคะ ที่แตนอยากจะมาแนะนำกับเพื่อนๆนะคะ ก็หวังว่าวิดีโอที่แตนทำในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะกำลังมองหากระเป๋า Chanel ดีๆสักหนึ่งใบที่คิดว่าอาจจะ ซื้อมาใช้ด้วยก็ได้ แล้วก็เผื่ออนาคตอยากขายต่อเนี่ยอาจจะได้เงินคืนนะคะ ถือเป็นลักษณะของ best investment นะคะ แล้วก็ investment ในเทอมของ luxury brand นะคะ ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเออมันจะเป็นลักษณะของ best investment ที่แบบว่าเวอร์เหมือนไปซื้อแบบ property เหมือนเป็นการซื้อบ้านซื้อคอนโดให้เช่า หรือซื้อที่ดินเพื่อขายต่อมันไม่ถึงขนาดนั้นเนาะมันก็เป็น investment ในเทอมของคนที่ชอบในเรื่องของกระเป๋าแบรนด์เนม หก ชิ้นเหล่านี้ที่แตนพูดถึงไปในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นชิ้นที่คุ้มค่ามากกับการลงทุนนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ของแตนยังไง แล้วก็เห็นว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์นะคะ ก็สามารถกดไลค์ให้กับวิดีโอนี้ได้ แล้วก็สามารถกดแชร์กดติดตามนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้แตนต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย.